สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครมีพื้นที่ว่างนะครับ ก็มาปลูกต้นไม้กันนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ต้นประดู่ครับ ผมเอามาปลูกไว้ประมาณ100ต้นนะครับ แต่เหลือประมาณแค่นี้นะครับ นี่เป็นต้นจานนะครับ ในภาคอีสาน ต้นประดู่นะครับ ต้นประดู่ต้นโน้นนะครับ ต้นประดู่ นี่ก็ประดู่ครับ แต่จะปลูกถี่กันหน่อยครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนปลูกเองนะครับ ผมสั่งพันธุ์มานะครับ มีทั้งต้นจาน ต้นประดู่ ต้นสักนะครับ แต่ว่าต้นไม้ที่ขึ้นได้ดีในที่ตรงนี้ก็คือต้นประดู่นะครับ ยังรอดหมดนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกต้นมะขามโคกหรือเปล่า คนพื้นที่ที่นี่จะเรียกว่าต้นอลางนะครับ นี่ก็ต้นประดู่นะครับ เขาเกิดอยู่ตามพื้นที่ตรงนี้ก็ยังมี ก็มีเกิดเองนะครับ มีต้นสักนะครับ ต้นสักนี่อยู่ใกล้แหล่งน้ำก็ไม่โตนะครับ นี่ก็เป็นต้นมะขามโคก ต้นอลางนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ ต้นอลาง ต้นมะขามโคก มีมะขามครับ นี่ครับ ต้นไม้ป่านะครับ ต้นจานครับ จานมีดอกสีเหลืองแล้วก็ดอกสีแดงนะครับ นี่ต้นจาน ต้นประดู่นะครับ ต้นประดู่ นี่ก็ต้นประดู่อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นภาคใต้เรียกต้นตำเสา ที่นี่เรียกต้นมันปลานะครับ ภาคกลางเรียกไม้กันเกาครับ เนื้อสวยนะครับ ไม้สักครับ ต้นอลางมะขามโคก ต้นนู้นก็เป็นต้นมันปลา ต้นกันเกานะครับ หรือไม้ตำเสานะครับ ภาคใต้เรียกนะครับ นี่ชอบอยู่กับพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ เหลือแค่2ต้นนะครับ เอามาปลูก10ต้น พื้นที่ทุ่งนาครับ บรรยากาศทุ่งนายามเย็นครับ ก่อนที่จะกลับไปทำงานที่กรุงเทพต่อนะครับ ปลูกไว้ก่อนเผื่อวางแผนอีก 4-5 ปีข้างหน้า อาจจะมาทำธุรกิจอยู่ที่นี่นะครับ เปิดฟาร์มควายหรือทำอะไรอย่างอื่นมีหลายอย่างที่ให้ทำครับ ทั้งธุรกิจเกษตร มีโอกาสเยอะครับที่นี่ครับ พื้นที่ ที่อุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศทุ่งนาต้นไม้นะครับ โอเคครับ จบคลิปไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ